คลิปนี้พาเพื่อนๆชมเมืองค่ะ เดินชมเมือง เดินชมตึกสวยๆค่ะ บรรยากาศฝนตกค่ะ ลมแรงก็เลยต้องใช้เสียงพากย์ค่ะนะคะ แต่อากาศก็ไม่เป็นใจแต่ความสวยไม่เป็นรองค่ะ ก็เลยต้องอดใจไม่ไหวนะคะ ต้องเดินค่ะ เพราะว่าเรามาเที่ยวนะคะ เดินดูตึกราวบ้านช่องค่ะ แต่ละเมืองแต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกันนะคะ นี่เป็นประเทศสวีเดนนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่เป็นทะเลนะคะ เป็นประเทศที่ติดทะเลค่ะ เป็นเมืองที่ติดทะเลเลยค่ะ เมืองที่จะข้ามฝั่งไปเดนมาร์กค่ะนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ตึกแต่ละประเทศแต่ละเมืองก็จะไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆนี่เป็นจุดที่สวยที่สุดเลยนะคะของเมืองนี้เลยนะคะ เป็นจุดที่ต้องมาเช็คอินเลยค่ะ ตึกเมื่อกี้ค่ะ สีส้มๆนะคะ สวย ตึกสีขาวนี่ก็สวยค่ะ สวยแบบผู้ดีค่ะ ตึกสีขาว สีส้มนี่สวยแบบว้าวอลังการเลิศหรูจริงๆค่ะ เราชอบมากนะคะ แล้วก็ให้เห็นหน้าคนถ่ายวิดีโอนิดนึงค่ะ กลัว AI บอกว่าไม่ใช่วิดีโอเธอนะคะ และก็ต้องเป็นเสียงเธอด้วยฉันนะคะ ก็เลยต้องมาปรากฏตัวนิดนึงค่ะ สวยจริงๆค่ะ ตึกนี้เป็นโบสถ์ค่ะ นี่ก็น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้ค่ะนะคะคนขี่ม้านะคะเนาะสมัยก่อนก็ไม่มีรถก็ต้องขี่ม้ากันค่ะ ลากม้าลากนะคะ สวยจริงๆค่ะตึกนี้นะคะเราชอบมากกลางคืนนะคะ จะมีคลิปกลางคืนด้วยนะคะชิปที่เขาเปิดไฟนะคะ แต่ละตึกแต่ละเมืองแต่ละตึกค่ะ สวยจริงๆค่ะ นี่ก็เป็นตึกนี้เป็นกระจกทั้งตึกเลยค่ะ ใบไม้ก็ไม่มีค่ะ ใบไม้ร่วงค่ะช่วงนี้นะคะ เพราะว่าหิมะกำลังจะเข้าเดือนที่ต่อไปนี้เป็นเดือนธันวาคมนะคะเพื่อนๆกำลังจะใกล้คริสต์มาสค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ขอบคุณมากค่ะ